ท่านประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบพระคุณท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมด้วยผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับโทรไปที่ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่3มานี่โอ้โหออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับนิเชา ขยับเข้าไปมีแข้งซ้ายหน้านะครับแล้วก็มาดูจังวงในจังหวะการจับโอ้แลกกันนะครับขวัญนิรันดร์ก็ไม่ยอมพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้แต่ตอนนี้นี่ดูว่าเครื่องเริ่มติดแล้วนะครับนิเชาเร่งนี่มาก็มาเป็นชุดเหมือนกันขยับติดตลอดนะครับดูว่าใครเดินนี่จะออกอาวุธได้ชัดเจนกว่าแล้วครับมวยคู่นี้
พยายามประกบติดเน้นกันที่ในแล้วนะครับ แข้งต่อแข้งเอาหมัดแล้วก็นี่ครับซ้ายหลุดไปครับขวัญนิรันดร์ครับเจอซ้ายนิเชาครับวงใน พยายามชิงความได้เปรียบเลยครับ เดี๋ยวดูครับ ใครรัดดีตีได้แหมจะตีก็ดูครับอ้าวเด้งเลยครับขวัญนิรันดร์ครับแล้วก็ขึ้นเลยครับขึ้นคอเลยครับ เสียบคืนครับ แล้วก็เจอหมัดมาอ้าวสาบคืนเหมือนกันครับนิเชา
โอ้โห นี่ครับมา ติดมุมไปหน่อยมาว่ากันต่อกลางเวที นิเชาเสียบซ้ายหน้าไป แต่ดูครับขวัญนิรันดร์ ว่าแกก็โต้ทุกเม็ดสู้ยิบตาลูกนี้หักสวยเลยครับทำได้ดีครับขวัญนิรันดร์
เรียกว่าเบียดสู้กันสนุกเลยนะครับอาวุธนี่แลกกันไม่หยุดนะครับนี่เพียงยกที่3เท่านั้นนะครับนิเชาจะได้ใหญ่ได้รูปร่างเดินขยับออกแข้งแทงเข่าขวัญนิรันดร์มาชกในตั้งรับแล้วก็มีหลักเหลี่ยมนี่มาสู้แล้วนะครับไม่ปะทะด้วยตรงๆขยับเข้าไปนิเชา ขยับเข้าไปโอ้โหจังหวะ ไปเสียหลักเกี่ยวกันแล้วครับล้มลงไปเอายังเดินต่อเนื่องครับ
อ้าวแข้งขวาเตะนำไปก่อนครับเจอแข้งขวาของขวัญนิรันดร์เหมือนกันนะครับนิเชา เตะหลุดอ้าวเตะคืนโดนปลายครับ เดินเข้าหาครับเจอถีบไว้ก่อน แข้งแหมออกพร้อมๆกันโดนปลายๆนะครับไม่เต็มคำครับ ขยับครับนิเชาเตะซ้ายขวัญนิรันดร์จะตัดล่างจะเคลียร์ไม่โดน ล็อกไว้ครับพยายามขึ้นคอแทงเข่าขวาครับโต้คืนด้วยซ้ายโอ้เจอหมัดขวาเด้งซ้ายครับขวัญนิรันดร์นิเชาตีเข่าขวาคืนครับ
ดูครับมาเข้มข้นเร้าใจครับ มาอยู่ในช่วงท้ายๆยก3นี่ชาวซ้ายหน้าเดี๋ยวดูขวัญนิรันดร์มาเอาคืนยังไง นี่ ซ้ายไป นายตีนิเชาขวัญนิรันดร์เสียบโอ้โหตอนนี้มาสงครามเข้าวงในวงในยัดเข้าไปโอ้โห ว่าดูครับแลกกันแบบนี้เลยครับปลายยก3ขยับขยับคนละแข้งหมดยก3พักกันแป๊บเดียวครับ คุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจเจเพิ่มรางวัลมาให้นะครับเตะก้านคอนี่รับไป 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ 30,000 บาทครับสนับสนุนโดยเจเจปอสาวหน้าพร้อมด้วยค็อกเทลซีฟู้ด ค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นคุณจิ้นเจเจดูแลบริหารงานอยู่ต้องขอขอบคุณครับ
เริ่มยกที่ 4 มานะครับน่าจะเร้าใจว่า3ยกที่ผ่านมาแน่นะครับขวัญนิรันดร์นี้ไม่ถอยแล้วนะครับยกนี้ออกมาเดินเบียดนะครับต่อยหมัดสาดแข้งปล้ำในสู้กับนิเชาโอ้โหนิเชาก็ไม่หนีแล้วครับพยายามจะโต้คืนเหมือนกันดูครับวงในจับได้ไม่รู้ใครตีใครแล้วนะครับสงครามเข่าเกิดขึ้นแล้วนะครับยกที่ 4
เอียดอาร์ตกันดีเหลือเกินครับที่เสียบเข้าไปครับถีบไว้ก่อนครับขวัญนิรันดร์ พยายามตัดล่างมาประกบวงในได้ครับ วงนอกส่วนประกอบครับในนี่เน้นๆครับแทงซ้ายนิชาวขวัญนิรันดร์แทงขวาคืนนิชาวตีซ้ายขวัญนิรันดร์เด้งเลยแทงแทงแทงเอาซอยเข้าไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับ มาภายในเวทีครับพี่ๆแฟนๆนี่ตอนนี้วุ่นวายแล้วครับ เสียงเชียร์ก็หึมเลยครับโอ้กองเชียร์เยอะทั้งสองฝ่ายเลยครับติดเชือกหัวมุดนอกเชือกไปหน่อยนี่ครับมาขวัญนิรันดร์ตอนนี้มายก4ครับยก4เร่งหักโอ้โหเม็ดนี้สวยครับแดง
โอ้โหต้องอาศัยหลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับบิดเหลี่ยมนิดเดียวโอ้ มาโดนเม็ดนี้เข้าไปอีกเม็ดนะครับหักลงไปนี่หัวออกไปนอกเชือกเลยครับขวัญนิรันดร์แล้วก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข้าเป็นการใหญ่ดูนะครับจังหวะการเบียดการหักเหลี่ยมจะหักเข่านะครับแต่ว่าเป็นนิเชานะครับอยู่บน
ลุยกันต่อครับครึ่งแข้งครึ่งเข่านิเชาพยายามขวางหน้าครับแต่ว่านี่ครับ แล้วก็ จะเทเขาตัวเองไปสุดซะแล้วครับนิเชาโอ้โหคู่นี้ครับ โอ้ อะไรจะขนาดนั้นครับ จังหวะจะหักเขาเหมือนกันครับนิเชาครับไม่ได้ไม่ได้ ขวัญนิรันดร์เดินแข้งขวานิเชา ขวัญนิรันดร์ถีบครับ ถีบไปทีหนึ่งเตะขวาเข้าไป นิเชาเดินเข้าไปเจอแข้งก่อนครับได้คอมาแล้วได้คอมาแล้วจะสอดในแต่งตัวนานกรรมการแยก
โอ้โหดูว่าจังหวะนะครับจังหวะของขวัญนิรันดร์จังหวะออกแข้งนั้นสวยๆนะครับและในนี่กดแขนนิเชาเอาไว้ด้วย มาดูกันนะครับว่าชุดนี้เบียดเข้าไปดูลูกขวางโอ้โหอาศัยความเก่านี่ใช้ได้เป็นประโยชน์แหละครับ
เอาดูครับมาไม่แม่แกไปหลงเหลี่ยมนิดนึงครับแต่ว่าเอาไม่เป็นไรครับยังไม่เสียหายเท่าไหร่โอ้โหแต่ดูครับแม่ความเก๋าของขวัญนิรันดร์ครับแม่อาศัยจังหวะนิดเดียวครับดูโอ้โหนายโอ้โห ว่าเอ้านิเชาชักจะงงแล้วครับโอ้มวยเข่าแต่ว่าดูโอ้โหดูขวัญนิรันดร์แกถึงตัวเบียดติดเสียบเข้ามา ยังไงโอ้โห โอ้โหดูครับสถานการณ์นี้มันยังออกได้2ฝั่งแล้วครับในยกต่อไปนะครับสมภพลุ่งโลจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อในยกสุดท้ายนะครับปล่อยตัวออกมานี่ก็ยังชิงเดินอยู่นะครับโอ้เอานิเชาก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในโดนขวางเอาไว้ยังตีได้ไม่ถนัดแล้วครับทีมงานนี่ก็บอกว่าให้มีทั้งหมัดทั้งศอกนะครับต้องงัดออกมาใช้แล้วนะครับนิเชา
ตั้งลำให้ได้ครับและอาศัยลูกสดลูกใหญ่ครับ ฝ่าดงเก๋าของรุ่นพี่หน่อยครับนิเชา เดินเข้าไป โอ้ดูครับแล้ว ช้าแล้วหรือเปล่าแล้วครับแบบนี้ครับจิ้มไปเสียบไปครับ ผลักออกก็เตะซ้ายครับขวัญนิรันดร์
ดู ว่าเรี่ยวแรงพละกำลังนี่ยังเต็มถังอยู่แหละครับแต่ว่าดูตอนนี้มาชักจะ ไล่ไม่จนแล้วหรือเปล่าครับนิเชาดูครับ แกชกยากแล้วครับฝ่ายแดงขวัญนิรันดร์โอ้เก๋าจริงๆครับขยับเดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวาดูครับ นายรวบไว้เลยครับโอ้โหยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับตอนนี้นิเชา
ก็ดูว่าพยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับนิเชาเดินอย่างเดียวแต่ว่าการเข้ามวยนี่ดูจะโฉงฉางไปนิดนะครับมาเจอหลักเหลี่ยมความเก่าของขวัญนิรันดร์นะครับมีลูกถีบนี่ทำลายจังหวะออกซ้ายออกขวาทำให้ยังไล่ไม่จนนะครับแม้ว่าพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวทั้งหมัดทั้งศอกงัดออกมาเอาขวัญนิรันดร์ก็มีบวกหมัดด้วยนะครับ
พยายามถีบดักพยายามล็อกเอาไว้ครับเก็บกันอาวุธครับขวัญนิรันดร์ นิเชาก็เดินเข้าไปครับ ขวัญนิรันดร์ก็อยากจะมอบน้ำจิ้มดาบรันให้แล้วครับตอนนี้ครับ ถีบไว้ก่อนครับ ก็ยังไม่ยอมครับพยายามเดินเข้าไปต่อยหมัดไม่โดนครับวืดวาดไปไปไม่ถึงครับหมัดของนิเชา ไม่ถึง1 นาทีแล้วนะครับยกสุดท้ายครับลูกเก๋าครับพยายามถีบไว้ก่อนขอโทษน้องหน่อยครับน่าจะถีบไปโดนห้องเครื่องเล็กๆครับ
แต่ว่านี่ครับหัวใจนักสู้แหละครับ ก็ยังบอกว่ายังไม่แตะนวมสงบศึกนะครับ แต่ว่าไฟนี้ต้องยอมรับครับ ต้องกลับไปแก้ไขครับเพราะว่านี่ครับ ดีหมดทุกอย่างนะครับนิเชาแต่ว่าวันนี้เจอเหลี่ยมเข้าไปครับโอ้โหไล่ไม่จนครับแกเร็วมากครับวันนี้ขวัญนิรันดร์ครับพี่อาลี
เก่านะครับแล้วก็โต้ทุกเม็ดโต้ทุกดอกนะครับทั้งนอกทั้งในนี่วันนี้ถือว่ามาครบเครื่องเลยครับขวัญนิรันดร์
โดยเฉพาะลูกกดแขนพี่อาลีชอบเลย
โอ้กดแขนนี่แล้วตอนนี้ชาวนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับวงในเวลากดแขนกดอยู่เลยนะครับเตี้ยกว่าก็จริงนะครับดูนะครับพยายามจะเบียดจะชนยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ทันไม่ทันไม่มี ปาฏิหาริย์หรือเปล่าครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
นี่ครับ ชกเสร็จแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมแล้วครับนี่ครับคุณบิ๊กขึ้นไปรับ ฝ่ายแดงนะครับขวัญนิรันดร์นี่ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับนี่อดีตยอดมวยครับขวัญเพชรสอสุวรรณภักดีครับครูมวยของนิเชาเดี๋ยวก็ไปปรับปรุงแก้ไขกันแล้วครับ กรรมการหันมาชูมือให้ฝ่ายแดงนักชกรุ่นพี่ครับวันนี้ย้ำแค้นนะครับย้ำแค้นเอาชนะคะแนนไปได้นะครับขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดา